ไฟดีหรือกล้องขายดีมากปลาหมึกย่าง
ไฟดี
บอกว่าไฟดีหรือกล้องดีบอก
ไฟดีด้วย
ไฟดี ไฟดีกล้องดี
อยู่ในที่มืดกล้องดีก็ไม่ช่วยอะไร
ปลาหมึกย่าง
เปิดเมื่อสิบแปดเนี่ย สิบแปดที่ผ่านมา
พอแสดงว่าไม่เปิดไม่ตรงกันแน่เลย
ไม่ตรงหรอมองสิโอ้โห
ลูกค้ารอตุ่ม
ปิดปิดที่หลังเข้าสุดเลย ปิดช้ามาก เขาปิดกันหมดแล้ว
พอหนูเพิ่งทยอยสอบไป สอบไปถ้าสอบกลางภาคเลยน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะได้ปิด
ไส้กรอกย่าง
อ่าหนูเพิ่มเป็นสามสิบแล้วกัน หนูขอขิงเยอะหน่อยนะคะ
ไส้กรอกย่างอร่อยอร่อย ไส้กรอกอีสาน
แม่แล้วเฟิร์นไปขายไหนหรือว่าเฟิร์นไม่ได้ขายเหมือนกัน
เรื่องติดนู่นน่ะ
อ๋ออยู่รังสิต
ยี่สิบก็ลบ เอาตรงนี้
ตั้งแต่วังกะโต